สวัสดีครับผม วันนี้นะครับอยู่กับยูนชาแนลนะครับ วันนี้เราจะมาพูดคุยนะครับเกี่ยวกับรถไถอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาพูดถึงสเปคนะครับของ L4018 กับ L5018 นะครับผม เปรียบเทียบกันนะครับ เปรียบเทียบแบบอะไหล่หรือว่าสเปคนะครับของทั้งสองตัวนี้นะครับผม ว่าแตกต่างกันแบบไหนนะครับผม สำหรับ L40 ก็เป็นที่นิยมของหลายๆ คนเหมือนกันนะครับ แล้วก็ L50 ก็เป็นที่นิยมของทุกคนนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นรถตลาดเลยนะครับผม ก็เป็นความใฝ่ฝันของหลายๆ คนนะครับ ก็เลยอยากจะมาทำคลิปให้ทุกคนดูนะครับว่าสเปคและก็อะไรๆ ที่หลายๆ อย่างที่ทุกคนอาจจะยังไม่รู้นะครับ มาดูอันแรกนะครับผม ทั้งสองอย่างนะครับ ทั้ง L40 และ L50 ที่มีเหมือนกันก็คือขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ ทั้งสองอย่างนะครับ และก็เครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ของ L40 จะเป็น 3 สูบ 4 จังหวะนะครับ Direct Injection แต่ของ L50 ก็จะเป็น 4 สูบ 4 จังหวะนะครับ Direct Injection เหมือนกันนะครับผม แตกต่างกัน อันนี้ 3 สูบกับ 4 สูบนะครับ กระบอกสูบนะครับของเขาของ L40 นี่จะ 1,826 ซีซีนะครับ ของ L50 จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะครับ 2,434 ซีซีนะครับ ความกว้างของกระบอกสูบนะครับของ L40 จะกว้าง 87 มม. นะครับ 87 มิลลิเมตรนะครับ ความกว้างของกระบอกสูบนะครับผม ช่วงชักของเขาก็จะ 102.4 มิลลิเมตรนะครับ เท่ากันนะครับ เท่ากันกับความกว้างของ L50 นะครับ 87 มิลลิเมตร ช่วงชัก 102.4 เหมือนกัน แรงม้าสูงสุดนะครับ ก็ L40 ก็จะ 40.1 แรงม้านะครับ แรงม้าสูงสุดของ L50 ก็ 50 แรงนะครับ แรงบิดนะครับ แรงบิดของ L4018 นะครับ แรงบิดก็จะอยู่ที่ 121.8 นิวตันเมตรนะครับ ต่อ 2,700 รอบต่อนาทีนะครับ 121.8 นะครับ แรงบิดของ L50 นะครับ แรงบิดของเขาจะอยู่ที่ 155 นะครับ จุด 0 นิวตันเมตรนะครับ แรงรอบของเขาก็ 2,700 รอบต่อนาทีนะครับผม ก็จะสังเกตว่า 121 ลบ 155 ลบ 121 นะครับ ก็จะต่างกันเยอะนะครับ ต่างกันเยอะเลยนะครับผม ระบบเกียร์นะครับ L40 ก็จะเป็น 8 เกียร์เดินหน้า 8 เกียร์ถอยหลังเหมือนกันกับ L50 นะครับ เป็นระบบเกียร์แบบซินโครซันเทิลนะครับ เปลี่ยนเกียร์โดยไม่ต้องหยุดรถนะครับ ของ L40 ก็เหมือนกัน ของ L50 ก็เป็นซิโครซันเทิลเหมือนกันนะครับ เปลี่ยนเกียร์โดยไม่ต้องหยุดรถนะครับ ถ้าเป็นพวก L36 นะครับ เวลาเราขับไปปุ๊บเราเปลี่ยนไม่ได้นะครับ เราต้องหยุดชะลอรถ ให้มันชะลอก่อนค่อยเปลี่ยนได้นะครับ อันนี้ก็ขับไปแล้วก็เหยียบคลัตช์ก็ชะลอ ไม่ต้องชะลอมากแล้วก็เปลี่ยนได้นะครับผม เป็นระบบซิโครซันเทิลอะไรประมาณนี้นะครับ มาถึงพวงมาลัยนะครับ พวงมาลัยของ L4018 นะครับ จะเป็นพวงมาลัย power นะครับ เป็นพวงมาลัยตัวเก่า พวงมาลัย power นะครับ จะเป็นพวงมาลัยตัวเก่า power แต่จะเป็น L50 จะเป็นพวงมาลัยไฮดรอลิกนะครับ ไฮดรอลิก ไฮดรอสแตติกอะไรประมาณนี้นะครับ ไฮดรอสแตติก ที่เรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือไฮดรอลิกสมบูรณ์แบบนะครับ บางท่านก็ถามอีก ไฮดรอลิก ไฮดรอสแตติกคืออะไรอีก ไฮดรอสแตติกก็คือ ระบบไฮดรอลิกที่ควบคุม ระบบไหลของไฮดรอลิกนะในพวงมาลัย power นะครับ ให้มันสมบูรณ์แบบคือ เป็นตัวที่เขาคิดค้นมา ได้สมบูรณ์แบบนะครับ รุ่นใหม่ก็คือรุ่นใหม่นั่นแหละครับผมไฮโดรสแตติกพวงมาลัยไฮดรอลิก สมบูรณ์แบบนะครับ มาถึงอัตราการไหลของไฮดรอลิกนะครับ PTO นะครับ อัตราการไหลไฮดรอลิก ของ L40 นะครับ จะไหลที่ 23.9 ลิตรต่อนาทีนะครับ การไหลของไฮดรอลิกนะไหลไปแขน หลังไหลไป ใบดันดินอะไรประมาณนี้นะครับ จะไหลอยู่ที่ 23.9 ลิตรต่อนาทีนะครับ มาถึงของ L50 นะครับ จะไหลอยู่ที่ 30.5 ลิตรต่อนาทีนะครับผมระบบของเขาใหญ่กว่านะครับ เขาก็ต้องไหลเร็วกว่าใช้จำนวน ไฮดรอลิกน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ 3.5 ต่อนาทีนะครับผม มาถึงแขนยกนะครับ ข้างหลังก็เคย บอกหลายคลิปแล้วแขนยกของ L40 ก็ 906 กิโลนะครับ ยกได้สูงสุดของ L50 นะครับก็ 1,300 กิโลนะครับ ความเร็วรอบของ PTO นะครับของ L40 เกียร์1นะครับ PTO มันจะมีเกียร์1กับเกียร์2นะครับผมเกียร์1ก็จะ หมุนอยู่ที่ 540 รอบนะครับต่อนาทีนะครับถ้ายังไม่เร่งนะครับ ถ้าเร่งสูงสุดนะครับก็จะได้ 2,376 รอบต่อนาทีนะครับ PTO เอาไว้ปั่นโรตารี่นะครับหรือไว้ตัดหญ้านะครับ เกียร์ 2 ของเขานะครับจะหมุนปกติอยู่ที่ 750 รอบต่อนาทีนะครับถ้าเร่งสูงสุดก็จะ 2,596 รอบต่อนาทีนะครับ อันนี้ของ L40 นะครับ ถ้าเป็นของ L50 นะครับ จะเกียร์ 1 จะอยู่ที่รอบปกติก็ 540 เหมือนกันนะครับ รอบเร่งก็จะอยู่ที่ 2,268 นะครับผม ก็จะน้อยกว่า 40 นะครับผม ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เขาข้อมูลมันมาอย่างนี้นะครับ ก็เกียร์ 2 นะครับ เกียร์ 2 ก็จะ 750 เหมือนกันนะครับ แต่เร่งนะ เร่งจะได้ 2,348 ต่อนาทีนะครับ จะน้อยกว่า L40 นะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นระบบแบบนี้หรือว่าข้อมูลผิดหรือเปล่านะครับ แต่ว่าก็ไปเอามาจากข้อมูลของคูโบต้าอีกทีหนึ่งนะครับ มาถึงขนาดรถนะครับผม ขนาดรถของ L40 นะครับ ความยาวของรถนะครับ 2,920 มิลลิเมตรนะครับ ก็คือ2เมตร90นะครับ 2เมตร90 กว่านั่นแหละนะครับผม 2,920 นะครับ ความกว้างนะครับ ความกว้างก็ 1,422 มิลลิเมตรนะครับ ถ้าคำนวณเป็นเมตรแบบคร่าวๆก็จะ1เมตร40นะครับ เมตร40 กว่านะครับ สูงนะครับ ความสูง 2,035 นะครับผม มิลลิเมตรนะครับ ก็คือ 2 เมตรนะครับ สูง 2 เมตรกว่านะครับ ทีนี้มาถึงขนาดของ L50 นะครับ ความยาวของเขา 3,200 มิลลิเมตรนะครับ ก็คือ3เมตร200นะครับ3เมตร2นะ 3.2 นะครับผม3เมตร200เซนติเมตรนะครับ ถ้าคิดเป็นเมตรนะครับ ความกว้างก็ 1,495 มิลลิเมตรนะครับ ก็คือกว้าง1เมตร4นะครับ1เมตร4กว่านะครับผม1เมตร400กว่า ความสูงนะครับ 2,049 ก็คือสูง 2 เมตรกว่าเหมือนกันนะครับผม ขนาดล้อหน้าก็เดี๋ยวไปเร็วๆนะครับ ขนาดล้อหน้า 8 ของ L40 นะครับ หน้า 8 กระทะ 16 นิ้วนะครับ ล้อหลังก็หน้า 12 ขอบ 24 นะครับ ของ L50 ก็หน้า 8 นะครับ ขอบ 18 นะครับ หน้าจะเท่ากัน แต่ขอบกระทะจะ 18 จะใหญ่กว่านะครับ หน้าหลังก็จะเป็นหน้า 13.6 นะครับ ขอบ 26 นิ้วนะครับ ก็จะใหญ่กว่ากันนะครับ ใหญ่โหดกว่า และก็ของ L40 นะครับ ก็จะมีรุ่นปรับฐานล้อกับรุ่นธรรมดา ความจุของน้ำมัน L40 นะครับ 40 ลิตรนะรองรับน้ำมัน B7 B10 และก็ B20 นะครับ น้ำหนักตัวรถ 1,275 นะครับ L50 นะครับ น้ำมันจุได้ 48 ลิตรนะครับ รองรับเหมือนกัน B7 B10 และก็ B20 นะครับ น้ำหนักรถ 1,490 นะครับ ไม่รวมใบดันดิน ไม่รวมผานนะครับ ส่วน L40 1,275 L50 1,490 นะครับ มาถึงราคานะครับ ราคาตัวรถเปล่าๆ ของ L50 ก็ ของ L40 ก่อน ของ L40 ก็ 498,000 ไม่รวมอุปกรณ์นะครับ ตัวรถ ส่วน L50 ก็ 628,000 นะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าบางท่านที่สนใจนะครับ และไม่มีข้อมูลนะครับ บางท่านที่มีข้อมูลแล้ว หรือว่าผิดพลาดตรงไหนก็ติเตือนคอมเมนต์ได้นะครับ ก็วันนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวจะมาทำรุ่นต่อไปอีกนะครับ สวัสดีครับ